Ui, đưa khách đi, khách có ăn cơm mà chị kêu đi chơi. Di chuyển. Khách mình nhanh chứ. Mà đi ra đi chơi. Thôi. Cái thằng xanh cái con nhiều vụ nó trong đấy này. Để quyển ở đồng bạn thôi, còn một số nữa. Biết. Rồi bảo ngoài rồi có ai thảo cho cái hành và mình xem như là phải nhìn <laughs> bảo bạn.
Hai. Tao tao ấy tao ba có hôm nay tao qua cái sân Cái này là cái ba hai rồi.
Ba lăm. Qua thì ba lăm gì?
Ba ba ba. Anh anh đến ba hai đi. Đây. Anh đến ba hai em
Anh cũng biết. Anh biết.
em đến em đến ba hai. Xong em nói anh là biết là bốn nữa nhưng mà em có gì. Hôm qua anh tính sai rồi, biết không?
Hôm qua là gì?
Hôm qua anh tính ba hai. Em đến là em đến mười lăm là ba là sáu mươi trong phòng sáu ba người đấy.
Em nhìn ba lăm.
Rồi. Em bấm thử lên thầy vẫn còn không biết à.
Xe vô ra xe để đi
Thầy đó.
thường thường là có dùng cái chắc là quán hồ lao nằm về rồi đến chưa thằng chiều à.
Đó ba hai hôm qua anh sai. Em mới được một hai phút đấy. Em ba hai. Em không sai rồi.
Ba được hai cái
Ừ.
có thì nó
Em qua là ba hai bấm cái đó đấy thầy gì cũng biết là
có cũng có xe hai hai
hả?
hai đó ok. Thấy đó là sao
Ngoài đó cầm cái bị bánh lọc xuống cầm.
Anh ấy có đưa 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 một đoạn chịu luôn. Nó vui đúng không?
Trời lạnh này chắc không hư luôn à.
À, con đi chứ hơi cứng đấy.
Tạm biệt.
ปุ่มปุ้งท่านอาจารย์คะเดี๋ยวเราจะถึงที่ด่านลาวบาวแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ไปถึงที่ด่านนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะไปที่ภัตตาคารทานข้าวก่อนนะคะ ส่วนภัตตาคารทานข้าวจะติดกับที่ด่านเลยนะคะ เดินทางไม่ถึงห้านาทีนะคะ ก็เลยตอนนี้น้องขวัญจะขออนุญาตอวยพร แล้วก็ขออนุญาตอำลาท่านอาจารย์ด้วยนะคะ ก็เรามาเจอกันตั้งแต่วันที่สิบสามใช่ไหมคะ ที่รับท่านอาจารย์อยู่ที่ ราชภัฏอุบลใช่ไหมคะอ่าก็มาถึงวันนี้ก็เจ็ดวันหรือแปดวันคะเจ็ดวันใช่ไหมคะที่เราได้อยู่ด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณท่านอาจารย์มากๆนะคะ ที่เปิดโอกาสให้หนูไปศึกษาไปเรียนรู้นะคะ ความรู้เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับหลายอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับการดูงานนะคะ การแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆนะคะ ระหว่างมหาลัยอุบลกับ หลากหลายมหาลัยที่เวียดนามเลยนะคะ ก็ระหว่างนี้อาจารย์ก็ได้สอนให้น้องขวัญรู้หลายอย่างเลยนะ
Càng ngày càng rộng á.
คะ ในการที่พูดคุยหรือว่าในการประสานงานต่างๆด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ น้องขวัญที่ รู้สึกว่ามีความสุขนะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์นะคะ ที่ให้ใจนะคะ แล้วก็ท่านอาจารย์มีความนะคะ เขาเรียกว่ามีความ ร่วมมือกันด้วยนะคะอ่าก็ ขอวันนี้จะขออนุญาตไม่ได้ส่งอยู่ที่อุบลนะคะ ขออนุญาตส่งอยู่ที่ด่านลาวบาวนะคะ เพราะว่าถ้าส่งที่ดอนอ่าที่อุบลเนี่ยค่ะหนูจะไม่มีรถกลับนะคะ เพราะว่าวันที่สิบเอ็ดนะคะที่ที่แล้วอ่ะหนูมาด้วยกับรถนะคะ ก็เลยมีรถจากดานังไปถึงที่อุบลเลย แต่ถ้าน้องขวัญ ส่งท่านอาจารย์อยู่ที่อุบลน่ะน้องขวัญก็ต้องต่อรถประมาณสี่รอบถึงจะได้ถึงที่ดานังนะคะ เพราะว่าไม่มีรถประจำทางนะคะ จากสวรรณเขตไปดานัง มันจะมีแค่ว่า สวรรณเขตไปที่เวค่ะ ก็เลยหนูต้องไปต่อสี่รอบนะคะ ก็ขออภัยกับท่านอาจารย์ด้วยนะคะ ก็ เจ็ดวันนะคะที่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณท่านอาจารย์นะคะ ที่เห็นใจแล้วก็ให้อภัยหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ระหว่างทริปนะคะ เป็นไงบ้างคะเที่ยวเวียดนามรอบนี้ นอกจากโปรแกรมไปทำงานแล้วเป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ นะคะ ได้นะคะ Pop Mart นะคะ ได้ของเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ขอบคุณท่านอาจารย์นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ขออวยพรนิดนึงนะคะ ขอให้ท่านอาจารย์นะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็คือตอนนี้มาถึงปัจจุบันนี้แล้วนะคะสำคัญคือสุขภาพใช่ไหมคะ ก็เราอยากทำอะไรอยากเที่ยวไหนอยากไปไหนก็ต้องมีสุขภาพแข็งแรงใช่ไหมคะ ก็สำคัญนะคะ ขอให้ท่านอาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะคะ การงานนะคะยิ่งใหญ่นะคะ มีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ระหว่างเจ็ดวันนะคะ ก็น้องขวัญมีข้อขาดตกบกพร่อง หรือว่ามีข้ออะไรที่ไม่ทำให้ท่านอาจารย์ไม่พอใจ หรือว่าดูแลไม่ทั่วถึงนะคะ สามสิบกว่าท่านนะคะ ก็ต้องขอโทษท่านอาจารย์ด้วยนะคะ ก็ ขอให้ท่านอาจารย์เดินทางกลับ ถึงราชภัฏอุบลอย่างปลอดภัยนะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ เรายังไม่ได้อำลากันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านอาหารก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ขออนุญาตอำลาท่านอาจารย์อยู่ที่ด่าน